วันนี้เราจะขับรถยาวๆนะครับจาก hakodate ไปที่ otaru ซึ่งเราจะเลือกเส้นทางที่ไม่เป็นทางด่วนนะครับเส้นทางอาจจะนานนิดนึงแต่ว่าเน้นชมวิวจะได้เห็นวิวทะเลทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้ายนะครับแถมด้วยเส้นทางถนนที่มีวิวเขาพาโนรามาแบบ
ก็
สามร้อยหกสิบ องศา เป็นถนน local นะครับที่เราจะได้เห็นบ้านช่องการใช้ชีวิตของชาวญี่ปุ่นที่อยู่ชานเมืองใครชอบสไตล์นี้ตามมาได้เลยครับ
อ๋อนินโจ
เป็นเส้นทางเลียบทะเลนะครับ ทางไป otaru วิวก็จะประมาณนี้เลย ขับไปเรื่อยๆ วิวทะเลสวยๆ ทางที่เราเลือกมาก็จะเป็นเป็นทางแบบ local ปกติ เป็นอีกแบบนะครับ จะมีวงมีวิวอะไรให้ดูตลอดทางเนี่ยนะ อ่า แล้วก็มีไฟแดงเหมือนกัน แต่ว่าส่วนมากไม่ค่อยติดไฟแดง ส่วนมากมันจะเปิดเขียวอยู่ตลอด นี่ครับ
สู้เขา
ถ้าต่างจังหวัดก็จะมีพวกติดโซลาร์เซลล์นะครับ นี่นี่นี่ไม่รู้เห็นไหม จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์แบบ อ่า คิดว่าส่วนหนึ่งก็น่าจะเอาไว้ทำเกษตรด้วยครับ ก็ก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายไปประมาณหนึ่งยังไงครับ หลับไม่หลับ
หลับก็โดนดิก็เลยต้องกินสตรอเบอรี่
อ่ะ อะไรอีก
ตื่นเลย
มีแผนกินอะไรอีก
เราจะไปกิน
มา
ซีฟู้ดริมทะเลกันนะคะ
ร้านอะไร ชื่อร้านอะไร
ที่ otaru เลยเลย otaru ไปนิดนึง
อ่า ออก มันก็จะมี
เมื่อวานกบ
คำเตือนนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ย เท่าที่ขับรถมาเนี่ย ก็จะมีคำเตือนอยู่ด้านข้างตลอดนะครับ เห็นเยอะสุดจะเป็นกวาง แล้วก็จะมีพวกหมาจิ้งจอก
จิ้งจอก
กบ
หมี
ถ้าเกิดอยู่ในโซนวัดเนี่ย จะมีกบ บางทีก็หมี เมื่อกี้ให้ระวัง
นกหัวขวาน
พนักงานที่เช่ารถ บอกว่าให้ระวังกวาง เพราะชนบ่อย ถ้าเกิดเป็นรถรถทริปที่ที่มาเองเนี่ย ขับมาในเส้นทางที่มันไม่ใช่ไม่ใช่ทางด่วนอะเป็นทาง local อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเห็นแบบบ้านคนการอยู่อาศัยนะครับ ที่อยู่ในเมืองเมืองระหว่างทางอะไรพวกเนี้ย เห็นผู้คนอ่ะ เออ ชอบ feeling แบบนี้มากกว่าที่จะแบบขับขับขับรถอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย สนุกสนุกกว่า ทางด่วนราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่แต่ว่าอันเนี้ยผมอ่ะเช่ารถมาเช่าแบบเช่าแค่บัตร อี ที ซี เฉยๆ แต่ว่าไม่ได้เช่าเหมารวมค่าทางด่วน ซึ่งบางคนน่ะมันจะสามารถเช่ารถแล้วก็เช่าเช่าบัตร อี ที ซี ได้แบบ unlimit แต่ของผมก็ซื้อมาแค่บัตรครับ ส่วนอ่าค่าค่าขึ้นทางด่วนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็จะไปเคลียร์กันตอนที่เอารถไปคืน และที่ญี่ปุ่นรถไม่ติด ขับไปเลยไม่ต้องกลัวว่าแบบ เอ้ย ไม่ขึ้นทางด่วนแล้วรถติด ไม่ติดเลยครับ เดี๋ยวเจอตรงไหนสวยๆก็จอดครับ ถ้ามีทางให้จอดก็ริมทางถ้าเกิดมีระยะห่างนิดนึงก็จอดถ่ายรูปได้ เดี๋ยวหาวิวสวยๆก่อน
ความแห้งแล้งที่มีเอกลักษณ์
ด้านขวาจะด้านขวาจะเป็นภูเขานะครับ ด้านซ้ายจะเป็นแม่น้ำ
ตัว
เออ
ฝั่งนี้คือเขียวมีน้ำ
สวย
เขียวมีน้ำ ฝั่งนู้นคืออะไร แห้ง แห้งแบบอย่างกับคนละโลก
อ่ะ ต่อจากนี้ก็จะเป็นเส้นทางนะครับ อีกเส้นทางหนึ่งทางไป otaru นะ แต่ว่าที่ผมเลือกมาตรงนี้เพราะว่าด้านซ้ายมือ คราวนี้ทะเลจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ นี่ ถนนเส้นสวยๆนะเนี่ย เรียบไปกับทะเลเลย
เหมือนในหนังเลย เนาะ
นี่ ริมทะเลสวย
ไอเนี่ยคลื่นแรงมากเลยเนาะ
คลื่นแรง
สำหรับเส้นนี้ก็จะเป็นสองเลนขับสวนนะครับ ทางซ้ายมือของเราก็จะเป็นทะเลญี่ปุ่นนะครับ ทางขวาจะเรียบกับตัวภูเขาไปเลยนะครับ ระยะทางยาวพอสมควรครับ ก็จะเป็นทางเลียบผสมกับทางอุโมงค์แบบนี้นะครับ เส้นทางนี้ที่ขับมาเนี่ยจะไม่มีปั๊มเลยนะครับ ยังไงมาเส้นทางเนี้ยก็เติมน้ำมันไว้หน่อยครับ จะบอกว่าวิวสวยมากครับ แล้วก็ต่อจากเนี้ยหลังจากสิ้นสุดวิวนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นวิวพาโนรามาของภูเขา สามร้อยหกสิบ องศา
หมดเส้นทางที่เลียบริมทะเลแล้วนะครับ จากนี้จากนี้ก็ ตรงยาวๆไปคลอง otaru ครับ อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบนาที ปึ๊บ โอ้สวยมากอันนี้ แล้วก็ทางก็เป็นทางตรงยาวๆเลยนะครับ สวย เดี๋ยวจะแพลนไปตรงนี้ ปึ๊บ เข้ามานะ ปึ๊บ แล้วก็เป็นทางตรง ยาวๆ เส้นนี้คือแบบ เดี๋ยวผมพาโนรามาให้ดูว่า ภูเขาล้อมรอบหมดเลย ทุกมุม สามร้อยหกสิบ องศาคือเป็นภูเขาทั้งหมด เส้นนี้สวยมากๆ ก็เดี๋ยวจากนี้นะครับ นี่จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะ วิวก็จะเป็นภูเขาสองด้านเลยนะครับ แต่ว่าใบไม้ร่วงหมดแล้ว ก็จะเป็นแบบแห้งๆแบบนี้เลย ก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งของการเดินทางเหมือนกันนะ สวยไปอีกแบบนะครับ สำหรับภูเขาที่ใบไม้แห้งๆอย่างเงี้ย เวลาเจอแสงก็จะสะท้อนหน่อยๆอะน่าจะเป็นต้น อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ แอปเปิลหรือว่าเชอร์รี่ เออ ต้นเชอร์รี่ นี่ต้นเชอร์รี่นะครับ ขับรถกันต่อ อ่ะ ตอนนี้ก็ถึง otaru แล้วนะครับ น่าจะอยู่ทางซ้ายมือนะ นี่ ใช่คลองนี้หรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวฟลิปไปนะ
สงสัยจะใช่นะเนี่ย
นี่ เขาบอก นี่คลองนี้เหรอ
เออว่ะเนี่ย otaru
ใช่ป่ะเออคนเยอะๆนี่
ใช่
น่าจะเป็นคลองนี้นะครับ แต่ว่าไม่รู้จอดรถที่ไหนคนก็จะมาเดินกัน
อันนี้คือเขายืนถ่ายรูปกันตรงนี้
ใช่
เออเหมือนเหมือนเชียงใหม่จริงด้วย
<laughs> กำลังเดินทางกลับจาก otaru นะครับ กลับเข้าไปที่ sapporo เพื่อไปเช็คอินที่โรงแรมหลังจากที่มาถึง otaru แล้วนะครับ แวะกินข้าว เรียบร้อยก็เดี๋ยวขับรถกลับ sapporo ครับ ไปเช็คอินที่โรงแรมแกรนเบลโฮเทล